สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง น้องวิวการ์ตูนสวยๆนะครับ และตอนนี้ชื่ออีกอันหนึ่งชื่อว่า ราชาแมววิวนะครับ และตอนนี้ผมจะมาบอกว่าผมได้ทำซีรีส์ต่างๆนะครับ และตอนนี้ซีรีส์พวกนี้ก็มันก็สนุกอยู่ ซึ่งเรื่องเล่านี้เกี่ยวกับคนชื่อว่าราชาแมวนะครับ และตอนนี้คนก็คือคนที่เป็นราชาแมวก็คือผมนะครับ และตอนนี้ผมเป็นราชาแมวที่ชื่อว่าวิว และตอนนี้วิวเขาได้พบกับแฟนเก่าของเขาที่จะมาดูแลของเขาของวิว ซึ่งมันจะมีในเรื่องนะ ในเรื่อง EP 2 แต่นี่มันคือ EP 1 มันจะมีเรื่องว่าตอนที่พี่สาวของวิวอ่ะจะมา แล้วตอนเขาว่า เรื่องนี้เป็น EP 1 เพราะว่าพี่สาวของวิวนี่ของวิวนั้น เขาได้ไปที่เมืองอำเภอเมืองที่อุบลราชธานี และตอนนี้วิวได้มาอยู่ที่อุบลราชธานี ในสำโรง พี่ของเขาก็จะต้องไปพบเมืองพี่ของ ซึ่งพี่ของวิวมีแค่3คน ชื่อว่าไม่บอกหรอกแค่บอกว่าไม่บอกก็แค่มี3คน อีกคนหนึ่งเป็น2คนเป็นผู้ชาย อยู่ม.1 อีกคนหนึ่งเป็นผู้หญิง อยู่มหาลัย ไม่บอกหรอกว่าเขาชื่อว่าอะไร และทุกคนอย่าไปบอกใครนะว่าคนนะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นความลับ เพราะว่าคนทำก็เลี้ยงแมว เพราะว่าคนทำชอบแมวที่สุดในโลก และตอนนี้และตอนนี้วิวได้มาพบกับ นั่นก็คือเทเลทับบี้ทุกคนอยากจะรู้ใช่ไหมว่าตัวสีม่วงชื่อว่าทิงทวิงกี้ และตัวสีเขียวชื่อว่าดิปซี่ และตัวสีแดงชื่อว่าโพ ตัวสีเหลืองชื่อว่าลาด้า ตัวสีแดงกับตัวสีเหลืองเป็นผู้หญิง ตัวสีเขียวกับตัวสีม่วงคือผู้ชาย เทเลทับบี้ได้มาอยู่ใน ช่อง ราชาแมววิว แล้ว ทุกคนก็จะอาจจะรู้จักนะ ทอมแอนเจอรี่ มันใน เทเลทับบี้ค่ะเพื่ออะไรมันเกี่ยวกับเทเลทับบี้ไม่ใช่เหรอ นี่พ่อกล้วย มันมาทำไมก็ไม่รู้ ซึ่งเพราะว่าที่นี่ เทเลทับบี้มันมีคนว่าเยอะมากเลยนะ เพราะว่าเทเลทับบี้ก็มาอยู่ในกลุ่ม ช่อง น้องวิวการ์ตูนแสนสวย ต้องบอกว่าช่องนี้ มี คลิป เยอะอยู่ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปด้วย เพราะว่า อีกอย่างหนึ่ง เดือนหน้า วิวจะขายสมุดซีรีส์พวกนี้แหละ เอามาขายรู้ไหมว่าวิวจะขายอันละเท่าไหร่50นะเพราะว่าวิวจะ ตั้งสมุด รู้ไหมว่ามีกี่หน้า100หน้า เพราะว่า100หน้าอันละ50แล้วถ้าเอา200หน้าแล้วก็ อันละ100บาท แล้วถ้าเอา300แล้วก็อันละ130บาท ถ้าใครอยากจะซื้อตอนนี้ก็ บอกคอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวเผื่อวิวก็จะรีบทำแล้วก็เอามาใน Facebook อย่าลืมใครมี Facebook ก็ โหลด Facebook หรือ ใครมี Facebook ก็พิมพ์คำว่า เปิดใน Facebook เลยก็จะเจอภาพนี้ นี่แมวตัวเก่าของพี่เอง พวกแล้วถ้าใครโตกว่าพี่แล้วต้องให้เรียกว่าน้องหรือพี่ก็ได้ นี่หนูน้อยวิว นี่ไง เห็นไหม ชื่อ เดี๋ยววงให้ดูเดี๋ยวเขียนให้ดูนะ นี่อันนี้นะ นี่นะ นี่นะ อย่างนี้นะ แล้วถ้าอยากให้เป็นเพื่อนเราก็จะต้องทำอย่างนี้ ก็จะกดอย่างนี้ แล้วก็พิมพ์เลย แล้วก็พิมพ์เลยนะ รู้ไหมว่ากดตรงไหน เดี๋ยวอันนี้ให้ดูนะ กดตรงนี้ นี่ที่มีลูกศร ไม้ นี่นะ เราก็กดไป แล้วถ้าเราจำไม่ได้เราก็กดทางนี้ ทาง โอ้ย อันนี้นะนี่นะ โอ้ยอะไรเนี่ย นี่นะ นี่นะลูกศรทางไปทางซ้ายนะ เราก็จะเติมมาหน้าดีนะ แล้วถ้าเรายังไม่รู้เราก็ จะต้องกดไปที่ เดี๋ยวพี่จะพากด ดูพี่ให้ดีนะ
แต่ยังไม่ได้ไปเลย
นี่กดตรงนี้ ตรงที่มีรูปคน แล้วก็กดลงไป นี่เห็นไหม นี่ก็คือ ไม่มีอะไรหรอก อย่าดูรูปนี้นะ อย่านะ พี่เป็นคนอุบล นี่ โอ้ย นี่อย่างนี้นะ จดไว้ จดไว้นะ ต้องจดไว้ จดไว้ดีๆ จดไว้
น้องมานะ
จดไว้ เดี๋ยวพี่จะนับถึง10นะ 10 เอ้ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเค ถึงเวลาแล้ว เอาล่ะ เราก็ไปเลยขอตัวลาไปก่อนนะท่านผู้ชม ซึ่งมันมีแค่นี้แหละซีรีส์ ก็แบบว่าทำซีรีส์มัน อันนี้แล้วนะก็บอกว่า หามันมานานอ่ะ ก็เลยมาทำซีรีส์วงนี้ เดี๋ยวเดือนหน้าพี่ เดี๋ยวน้องเดี๋ยววิวจะ ทำหนังสือการ์ตูนนะ ซึ่งหนังสือการ์ตูนนี้ มันก็บอกว่ามันก็18บวกอยู่นิดๆหน่อยๆนะถ้าใครยังอายุน้อยแล้วก็ให้เอาพ่อแม่หรือพี่น้องหรือคนที่อายุ18หรืออายุ